สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว ฐานครับ ฐานตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีกล่องของมันนะชื่อ Build Custom GP Base นะ เป็นของบันได แล้วก็ประมาณ390 บาท เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย โอเคก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ เจ้าตัวนี้นะประกอบยังไง ให้ผมประกอบให้ดูนะครับโอ้โห แต่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาแยกส่วนก่อน เฮ้ นึงอะ โอ้โห ชิ้นส่วนกันดั้มผมได้หลุดเลย เฮ้ยต้องเรียกว่ากันผ่า โอ เค นี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาให้ดู อย่าแยกชิ้นส่วน เกลงเกลงเกลง นี่คือ ลง เล นะ ชิ้นส่วนแรกครับ คือเอาเจ้านี้มาครับ เท่านี้ครับเงี้ยแล้วเอาเจ้าตรงนี้มาครับ เอาอันนี้ไม่แปะ ให้มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วชิ้นต่อไปก็คือ ตัวนี้ครับ เอาอันนี้นะไปแปะใส่ตรงนี้ครับ อ่ะโอ้โหเสียบมาเข้า โอ้โหต้องทำให้ลงล็อกนะมันจะมีล็อกนะตรงนี้ตรงนี้แล้วตรงนี้นะ ล็อกเข้าไปเลยครับ ได้แล้วก็ เอาเจ้า ตัวนี้เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ แล้วก็เอาตัวนี้มา นี่ เสียบเข้าไป ล็อกครับ อย่างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาอันนี้ครับ อีกอันหนึ่งเป็นด้านข้างนะ เสียบมันไปเหมือน อันนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นพลาสติกนะ ถ้ามันเป็นแก้วของจริงแล้วก็โอ้โห มันคงจะระเบิดไปนานแล้วล่ะ เพราะผม ชอบทำแก้วแตกนะ ก็เลย ก็เขาเลยคิดว่ามันน่าจะไม่ทำแก้วแต่อันนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนเดิม อันนี้แปะเข้าไป เป็นแผ่นบางๆนะแปะเข้าไปแล้ว จริงต้องมีการ์ดด้วยละ แต่ GPBS เดที่การ์ดตรงนี้ผมหายนะ โอเคครับแล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้ายก็คือ เจ้านี่ครับ นี่ครับ ทำไมอันนี้ถึงเห็นเป็นพลาสติกนะ เพราะว่าผม มันไม่แน่นนะ ก็เลยเอาอันนี้ออกมาได้นะ เฮ้ย เอาอันนี้ออกมาไม่ได้นะก็อันนี้มันดึงออกมาไม่ได้เห็นไหม ผมรัดพลาสติกไว้แล้ว นะ ตอนนี้ก็รัดไว้เพราะมันไม่แน่นนะ ตอนนี้ก็รัดเด้อ แค่เอาหัวตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยไปประกบกันในข้อมือน่าจะมีนะ ถ้าใครซื้อมานะ อ่ะโอเคครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มีอีกอย่างหนึ่ง ก็ อะไรวะ รีวิว ไม่มีอะไรดิ part ต่อไปเอา part ต่อไปดีกว่า โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ รู้ไหมตัวนี้กี่บาท ทุกคนรู้ไหมตัวนี้กี่บาท 990 บาทครับ โคตรแพงเลย วันเกิดผมผมได้อันนี้มา เฮ้ย นี่อ่ะตุ้มผมชอบมากเลย แล้วก็ GP base อันนี้นะ ไม่ได้ขายนะ ไม่ขายนะบอกให้ ก็ขอจบไปในแต่เป็นเท่านี้นะครับ